อยากได้ชุดสวยๆจัง ขอชุดหน่อยได้ไหม ฮัลโหลอยากได้ชุดจัง ขอชุดหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ขอชุดหน่อยครับชุดสีฟ้าก็ได้ครับโอ้โหสวยจัง เฮ้ย
พี่ขอใครเหรอ
ขอคนเนี้ยเขาบอกได้ค่าแล้วเขาก็วิ่งหนี ทำไมเขาไม่ให้เราอ่ะ
ไข่ดาวอ่ะ
ไม่ใช่ผมแล้ว
ขอหน่อยครับขอชุดสีฟ้าหน่อยดี
ไม่ให้หรอกค่ะ
เราชอบวิกพี่เขาอ่ะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหน่ารักจัง ขอบคุณครับ
เราจะไป ตัวไหน
ขอบคุณนะคะ
อยากโดนยิงค่ะอยากโดนยิง
<laughs>
อะไรนะคะ
อยากโดนยิงค่ะ
ลงไหน
ค่ะ ชื่ออะไรค่ะ
อยากได้ยาค่ะอยากได้ยาค่ะ
ค่ะไปไหนนะคะ
อยากเป็นกล่องอะค่ะ
ไหนนะคะ
ไปหน้าเลยค่ะ
หนูอยากเป็นกล่องอะพี่
หัวเครื่องอยากโดนยิงค่ะ
โอชิงฉีนะคะ
ดักแตกเห
โอชิง
พี่ค่ะ
รอคะ
ฉีนะคะ
หนูอยากเป็นกล่องอะค่ะ
โอจิงฉีนะคะ
<laughs> โปรจิงกีเหรอคะ
หนูอยากเป็นกล่องอะค่ะ
ค่ะ
จัดไป
โอเคครับโปรจิงกีค่ะ
ฉันไม่ลงหรอกโพชินเกียเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็
ค่ะ
เจอกันค่ะโปรจิงกีค่ะ
ตายหรอก เธอไปจริงเหรอ
พี่ค่ะ
ได้เลยนะคะ
เราลงทะเลนะคะหนูลงทะเลนะคะนี่
ลงโพชินกิแล้วนะ
ทะเลไหนหรอ
เราจะลงโพชินกิแล้วนะ
ทะเลค่ะลงทะเลค่ะ
อ้าวคุยกันเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงพี่อะเมื่อกี้หนูนึกว่าเสียงคนบนเครื่องนะ
<laughs> ใช่ดิคุยกันเองสองคน
คุยกันเอง
ใช่เหรอ
ก็ว่าอยู่เสียงใครมันลงอะไรเสียงคุยกันเองเฉยเลยสอง
<laughs>
จบแล้วคุยกันเองเฉยเลย
เนี่ยคือผมใส่ชุดเนี้ยผมต้องแอปแล้วเนี่ย เขาให้ชุดเนี่ย
ฮะ
ดูชุดผมดี
หนูว่าแม่ได้มากเลยเนี่ยหนูต้องเรียกแม่แล้วปะ
ได้เลยค่ะ
ใช่นะค่ะใช่นะค่ะ
ใช่เลย
เป็น เฮ้ยเสียงนี้เลยเมื่อกี้บนเครื่องอ่ะเป็นแน่ๆ
ใช่ไหมเนี่ย
เสียงไหนถูกต้องเลยค่ะ
เสียง เสียงนี้เลย
วัด
ใช่หรือเปล่า
ว่าใช่แล้วมั้งเนี่ย
ให้เกียรติชุดแม่ด้วยนะหรือเปล่า หนูหนู
โอ้โหคุณได้เลยค่ะคุณแม่
หนูว่าแล้วค่ะแม่ต้องเป็นแน่นอนในที่สุดก็
อืม
ใช่ไหมแม่
เจอแล้ว
หามาตั้งนาน
จริงเหรอเหมือนกันเลยดี
ตามหา ตามหาแม่โดย
ใช่
เนี่ย
เฉพาะเลยเนี่ย
ค่ะ หนูตามหาแม่ตั้งนานหนูไม่มีแม่
ที่ประกาศ ที่ประกาศในกลุ่มเนี่ยเพื่อตามหาพี่คนเดียวเลยนะ
จริงเหรอคะ
เออโอ้โห
จริงหรือเปล่างี้ก็ถือว่าเป็นโชค
จริงค่ะ
ความ
ดีเลยนะเนี่ยค่ะ
โชคดีของหนูเลยที่ได้เจอแม่
อืมใช่แล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
อืมคุณแม่เสียงน่ารักมากเลยคุณแม่
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อย่างค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะ
ไม่เขินเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อืม
ตามหามาตั้ง3-4 วันเพื่อมาหาแม่เพิ่งได้เจอแม่วันนี้นะคะ
อืมดีใจไหมคะ
เฮ้ยไข่ดาวก็เป็นเหรอ
โอ้ ใจมากเลยค่ะโอ้ยผมพูดไปกันละค่ะ
อ้าว เราไม่รู้หรอเราเหมือนกันนะ อืม
เออต้องเหมือนกันเลยนะคะ
ในกลุ่มนี้มีใครแมนบ้างเนี่ย
ใครเขาแมน
โอ้ผม
เบอร์
กันยะ
แม่ครับ
สี่
ไม่รู้แต่
ใครเขาแมนกันยะ
ผมครับ
ทาง
ไม่มีใครเขาแมนแล้ว
ผมครับ
เบอร์สี่ก็แอปไงโถ พี่ดอก
ใช่ไหมฮะอี
เดี๋ยว
อย่ามาแอปเบอร์สี่
ดอก
ยังไม่ออกไลน์ไงโถ
เออนี่คือยังไม่ได้ออกไลน์เลย
อ๋อแม่ไม่ว่าไป
อืม ยังไม่ออกไลน์ไงเดี๋ยวก็ออกเนี่ยเราดูออกว่าเราพวกเดียวกัน อืม
เนาะ เลิศ
อืม
ทางผมมีคนยิงกันนะ
ฟาดได้ฟาด
มาไปได้ก็ทำยังไงเรียบเลย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะแม่เคยได้ยินปะ
เคยค่ะ
ใช่ใช่ไหมแม่แม่เคยได้ยินว่าแม่
เคยสิคะ
เนาะ
เกิดมาเพื่อตามหาแม่คนเดียวนะเนี่ย
อืม
เริ่มแปลกๆเนาะ
แล้ว สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ถอยค่ะสู้ไม่ได้ถอย
เสียงใครดังอ๊อก
มันอยู่ ทางเสียงผมเสียงผม ทางเมืองตรงข้ามเมืองตรงข้าม อยู่เมืองตรงข้ามนี่เอง ถ้าไม่แหลกก็คิดได้
ลุยกันลูกลุยกันลูก
เฮ้ย ใน airdrop มีอะไรบ้างอะเบอร์สองใน
อยู่ตรงไหนอะ
airdrop มีอะไรบ้าง
มี มี AW กับกอซ่า
ใน
อุ้ยแม่โดนยิง
ลง
อะไร
โอ้ยแม่จะตายแล้ว
แม่
อ้า
แม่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 ใจเย็นแม่
เบอร์สี่ยิงให้หน่อยค่ะเบอร์สี่ข้างบนหัว
แม่
สวยค่ะเอ้า
โอ้ยล้มคนหนึ่งแล้วล้มคนหนึ่งคนหนึ่งมาแทรก
เฮ้ยช่วยแม่ช่วยลูกหน่อย เฮ้ยสองตัวเลย
กำลังไปแม่เดี๋ยวหนูกำลังไปช่วยเบอร์สี่แม่ หมดแล้วมั้งแม่
ยังยังครับยัง
เหรอ
ช่วยลูกด้วยอุ้ยแม่โดนลาดอีกแล้ว
แม่หมดยังแม่
หมดค่ะ
มียาไหมคะ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
โอ้ยมันเยอะจัง
แม่อยู่ไหนอะแม่แม่รับหนูด้วยแม่
อย่างนี้เลยค่ะ
<laughs>
ไปทางนั้นผมจะโดน
แม่
แม่จะโดนยิงเอานะ
แม่ขี่เข้ามาข้างในก็ได้นะแม่หนูรออยู่แม่
อุ้ย airdrop airdrop
แต่พัก โดนยิงตายกันหมดเลยฮะ
เอ้าแม่ไปไหนแม่เอาผมวิ่งหนูว่าวิ่งออกมา
อันนี้ไง ทางนั้นมันโล่งอะ มันไปไหนแล้ววะ
ไปที่ airdrop เลยแม่
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอะคะ
นั่นไง นั่นไงคะมันกำลังจะตกอ่ะนั่นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามันก่อนไหมคะ
เฮ้ยมีคน
ใช่ค่ะจริง
มีคนมีคน
เอาเนี่ยบ้านนี้นะค่ะ
รู้สึกกับแม่
พร้อม
แม่เดินไปแม่
พร้อมลุยเลย
มามีอีกมีอีก
แม่ก็ตกมากเลย โหดเกิน แม่ตารถรอเลยนะแม่ตารถรอเลยนะ
แป๊บนึงแม่ใจร้อนแป๊บนึง มันเห็นยันนั่นเลยเหรอ
น็
มา
มันอยู่ตรงไหนวะ
อกน็อกแล้วน็อกแล้ว
ไปเลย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 ขึ้นรถขึ้นรถ
น็อกแล้ว
เราจะลุยแล้ว
แม่รถมาแม่รถมาแม่
ไม่มีใครลงมา
แม่รถมาแม่ไปไปไปแม่ไปสองคน ไปแม่เดินไปเลย
ไปด้วย อ้าวอ้าวแล้วหนูล่ะ
ไปเลยแม่ไปเลยไปเลย
บ้านไหน จริงเหรอ
โอเค
ไป
ไม่รอ
หนูเดินมาก็ได้
ก่อนนะครับ
ไปเลยแม่
ไม่รอเพื่อนดีกว่าไหมเฮ้ยมันเยอะเยอะเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแม่ไม่เยอะ
เฮ้ยเอ้ยน้องอีกแล้วน้องอีกแล้วไป
แตกแตก
ไปแล้วไปเลยแม่ไปแม่ไปไป
ไปกันแล้ว ลุย
มาซี
คือรถตามมามีรถอีกคันหนึ่งนะ
จอดตรงรถมันนะแม่ จอดตรงรถมันนี่แม่ตรงรถมันนี่แม่ตรงนี้แม่จอดตรงนี้แม่
แป๊บช่วย
แม่บอกกูทำไม่ถูกแล้วนะ
ไหนอยู่ไหน เพื่อนมันอยู่งี้เหรอคะไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอ เกมหมดโลกหมดโลก
หมดเลย
มาบุกรังเราไม่ได้นะคะ
นี่ใช่ไหมรถมันคันนี้หรือเปล่า
อะไรครับ
ใช่แม่ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่เห็นตัวนะใจเย็นนะครับ
ใช่เปล่า
เฮ้ยมาด้วยกันสิเดี๋ยวตายนะ
ปั๊มน้ำอยู่จ้า
ไหนอะ ไม่เห็นเลยอะ
ได้ยินเสียงตีนจ้าได้ยินเสียงตีนแล้วจ้า ระเบิดจ้าเฉียดโดน
ปาระเบิดขึ้นไปครับ ผมปาขึ้นไป
เอาเหรอ
ขึ้นข้างบนก่อน
เกือบเดินหนูนะ
ครับ
เฮ้ยบนหลังคา น็อกอ้าวตายเลยจ้าตายเลยเจอโอ้โห
ผมเกือบตายอ่ะ เอาเดินสิครับ
เดี๋ยวหาทางขึ้นอยู่
อย่าแย่งกัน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 
ขอ
อะไรครับ
แม่ขอได้ไหมขอ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ว้า
อย่าแย่งกัน
เย้ได้เกาะใครมา
อย่าแย่งกัน
เธอเอาเกาะเราไปทำไมอ่ะเอออุตส่าห์วิ่งมาคนแรก
<laughs> ได้เกาะสามเต็มเต็ม
เอาเลย อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
ไปเอารถดีกว่า รถคอยอยู่ใส
มีกระตุกก่อนนะจะมีคนอ่ะมีรถมามีรถมา
เฮ้ยรถมารถมา มันล่วงมันล่วงจัดการมัน ล่วงสองแล้วครับ
ครับ
เอาให้ระเบิดเอาให้ระเบิด
มีรถมาอีกมีรถมาอีก
ข้างไหนคะ
ที่จอด
ข้างไหน อ๋อ
แตกแตก แตกเลยครับแตกเลยเมื่อกี้ ปิดแล้วตายเลย
ในรถหนึ่งนะ
ครับผม
อุ้ยโหดเกิน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เฮ้ยลูก ดูลูกดิดูลูกคนนั้นดิโอ้ลูกไปเอาของลูกไปเอาของ
ลูกอย่าไปอย่าไปอย่าไป
<laughs> ลูกหิวเกิน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันใจเย็น
ลูกหิวเกินไปนะลูกรู้เปล่า
นี่หิวอ่ะหิวอ่ะหิวเกินนะ
ผมคือสุดเขียว
กระสุนเขียวหมดเลยเมื่อกี้ยิงที เฮ้ยปาระเบิดใส่ลูกเดี๋ยวปาระเบิดใส่ลูกเดี๋ยววะ นอนไม่เกรงใจเลยดูดิ
เอ้ยหนูมีคูณแปดนะใครเอาว่า
อยากกระสุนเขียวมา เอาขอ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เดี๋ยวหนูปาใส่ทั้งสามเลยนะเดี๋ยวนะ
คือคน
เดี๋ยวตี้
เอา
อยากได้
ตามไม่โดนก็ลุมกันหมดนะระวังนะ
<laughs> เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงว่ะ
มีคนมีคน
มีคนมีคนมีคน
มีคนมีคน
ไปต่อไปต่อ
Station
แม่รอหนูด้วยแม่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 
นี่ คูณแปดนี่คูณแปดนี่คูณแปด
ผมได้แล้วครับผมได้แล้วเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ลงมา
หัวละโอ้ คุณแฟนยังไง
แต่คันนี้ไม่ค่อยดี
ไม่เอาก็ได้
คันนี้ไม่ค่อยดีเลย
ไม่เอาก็ได้ เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาดอกคุณแฟน
airdrop airdrop
ไปดอกไปงั้นนะครับมีคนเนี่ย
มีคนแถวเนี้ยมีคนแถวนี้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
ไหนอะ
จอดดิครับจอดดิ
เอ้าชน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อุ้ยข้างบน ระวังนะ station นะ ข้างบนนะฮะระฟ้า น็อกค่าน็อกค่ะลุยค่ะระเบิดใครคะใครปาระเบิดมา
เบิดระเบิดระเบิดระเบิดไม่รู้ไม่รู้
ใครปาระเบิดมาชน น็อกสองค่ะ ขึ้นได้ขึ้นเลยนะคะขึ้นได้เลยขึ้นนะคะ
ของ
หนูมีระเบิดลูกหนึ่ง
มันอ ยู่ชั้นรอง ไปสองไปสองใครดาวลุยเลย
ชั้นไหนอะ
มันจะไปชุบเพื่อน ชั้นบนสุด จ้ายังไม่หมดเหรอจ๊ะ หรือเปล่า หรือเปล่าไปไหนหมด
ตายเลยไหมแม่
ชัดมาโอ้ยเนาะจะกู
ไม่ไป ไม่ต้องเหลือตัวหนึ่งสิมันไปไหนล่ะ
หนูว่านะ มัน คนละตี้กัน
ว่า ที่เดียวกัน หนูอย่าเถียงแม่สิอะลูกหนูอย่าเถียงแม่สิ
ไม่รู้ว่าอยู่ชั้น
นี่เราเจอมันเราอย่าเพิ่งยิงมันนะ คุยกับมันแล้วเราประทัดตีกันเต้า
ไม่เอา ยิงมันเลยจะได้กินไก่ไงเธอ
เฮ้ย เอ้าก็เหลือตัวเดียวเองอ่ะ
เออเนาะ
โอ้โหแม่ขับรถชนหนูอะแม่ แม่แม่ขับรถชนหนูอะแม่ โอ้โหแม่โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยแม่ปิงขึ้น200อะลูกทำไงดีเนี่ย ตายแล้ว
มั่นใจว่ามันอยู่บ้านนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดินหามัน
ที่จริงมันก็สมควรจะอยู่บ้านนั้นแหละ แต่หามันไม่เจอ เอาเบอร์สี่ไปไหนเนี่ยขับรถเล่นมันบ่มเหรอ
ใช่ แอบอยู่ไหน โอ้ตกใจ
เราเต้นโชว์ปะล่ะ
เพราะผมยืนเต้นไปชั่วโมงแล้วเนี่ยมันยังไม่ ออกมายิงผมเลย
ยิงหนูหน่อยยิงหนูหน่อยค่ะยิงหนูหน่อยค่ะ
ทำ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 
ไหนครับออกมาออกมาออกมา
ยิงหน่อยค่ะอยากโดนยิงค่ะ
เออเฮ้ยอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
ผมวิ่งล่าหาตัวมันอยู่
สวัสดีค่ะอยู่ไหนคะ เกินไป
แต่มันต้องวิ่งมา
เกินไปเกินไป
อืม
สักพักโดนยิงล่วงสามนี่ฮาเลยนะ
<laughs>
<laughs>
แบบปาดบลูบล่วง ช็อกเลยนะ ถึง
แอบดี
ไม่เคย
เพื่อนล่ำ
เกิน
รอใครนานขนาดนี้มาก่อนเลยจะบอกให้
เวลา เป็นประวัติศาสตร์นะ
แม่งตัวเดียวก็ลีลาชิบหายเลยเนาะแม่งเฮ้ย
มันบอดหรือเปล่าว่าเหมือนเป็นใครเลย
เออ มันเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตัวสุดท้ายเนี่ย
น่าเบื่อวะ โอ้โหแล้วเนี่ย
ทำไงดีทุกคน
ไม่เขาบอกตอนนี้มันออกมาหาเราดิ
ผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้
แล้วเห็นบ้านนี้บ้านนี้บ้านวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุมมัน ลุมมัน เฮ้ยทำไมห้าวกระโดดไปจังวะ
กูเอาให้เต็มที่เลยเดี๋ยวไหนบ้านไหนนะ
ดูมันเลย โอ้โห
นั่นแหละบ้านเล็กนั่นแหละหลังนะกระทะฟาดแม่งเลย
เอากระทะฟาดมันดีกว่าไหมอย่ายิงนะอย่ายิงนะ กระทะกระทะโอ้
อ้าวมันยอมตายด้วยไอเด็กเวน
ไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งไม่ยอมด้วย
ยังไม่ได้ยิงมึงเลย ไอ้เหี้ยมึงก็แอบ้มาตั้งนานเลยส้นตีนเนอะ
โอ
อะไรอะมัน
อะไร
แม่งสุดท้ายยอมตายโว้
ทำอะไรอะไม่เข้าใจ
มันยอมแพ้เลยอ่ะโอ้โหเกิน
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้ามันเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
มันไส้เว้ยมันชื่ออะไรวะ
มันทำอะไรอะ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยควายกูรอไว้ตั้งนาน ไม่ยอมตายไอ้ ตาย
โอ้โหใจไม่สู้เลยอ่ะคนเนี้ย
กูรอมาเป็นชั่วโมงเลย กูยอมตายโบ เหนื่อยตายไป